ก่อนหน้านี้นะคะก็จะวนเวียนกับการหาหมอตลอดทุกเดือนเลยค่ะ เพราะสามีแวร์เขามีอาการปวดหลังค่ะ หมอแจ้งว่าอาการปวดแบบนี้นะคะ ก็คืออาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ น่าจะเกิดจากงานที่เขาทำค่ะ เพราะต้องยกของหนักนะคะทำให้อาการปวดเรื้อรังค่ะ หมอก็แนะนำหลายต่อหลายวิธีเลยนะคะ ในการรักษานอกเหนือจากการทานยาก็จะเป็นการผ่าตัดค่ะทำให้สามีแวร์ค่อนข้างกังวลค่ะ แวร์ก็เลยหาวิธีนะคะ ที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดนะคะ จนได้มาเจอเข็มขัดแก้ปวดหลังประคบร้อนของแบรนด์ API Support ค่ะ เข็มขัดแก้ปวดหลังประคบร้อนเส้นนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมจากประเทศไต้หวันค่ะ เขาจะมีแม่เหล็กนะคะ ที่ให้ความร้อนค่ะ เพื่อช่วยลดอาการปวดหลังค่ะ และก็ยังเสริมแกนเหล็กดามหลังนะคะ ถึง 5 เส้นด้วยกันค่ะ เพื่อช่วยดามหลังของเราให้ตรงนะคะ และก็ยังช่วยพยุงหลังนะคะ จากการทำงานนานๆค่ะ ให้อยู่ในท่าที่เหมาะสม และเขานะคะก็ยังมีสายรัดถึง 2 ชั้นนะคะ เพื่อช่วยปรับขนาดนะคะ ให้กระชับได้ตามความต้องการของเราค่ะ สามีแวร์นะคะ ได้ทดลองใช้นะคะ ต้องบอกว่าเขาชอบมากๆเลยค่ะ เพราะตั้งแต่ใช้เข็มขัดแก้ปวดหลังประคบร้อนนะคะ อาการปวดหลังนะคะก็ดีขึ้นค่ะ จนตอนนี้นะคะเป็นไอเทมคู่ใจของเขาไปแล้วค่ะ และใครนะคะที่มีปัญหาปวดหลังกระดูกทับเส้น กระดูกคดออฟฟิศซินโดรมหรือว่าต้องยกของหนักบ่อยๆนะคะ แวร์แนะนำตัวช่วยเส้นนี้เลยนะคะ